รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ห้วยขาแข้งคือตรงไหนพี่ทั้งหมดเนี่ยเหรอ
ครับฝั่งนู้นทั้งหมดเลยครับครอบคลุม 5 จังหวัด
อ๋อ 5 จังหวัด
ครับ
ครับอร่อยวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางกันมาที่อ่างเก็บน้ำทับสลาอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับมาชิมเมนูเด็ดที่ร้านครัวน้องอุ้มร้านอาหารน้องใหม่ที่ขึ้นชื่อเรื่องหอยขมพร้อมล่องเรือชมธรรมชาติและสัมผัสความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าตะวันตกที่ตระการตาสุดๆไปเลยครับ
แกงคั่วนี่ของเราจะเป็นแบบว่ามีทั้งเปลือก
ครับ
จะจุ๊บอะได้อารมณ์ ออกไหม <laughs> เข้าไปแล้ว
เป็นไง อันนี้คือ the best สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลับอร่อยชุมชนของคนชอบกินกับผมนนท์ชานนท์ ริกุล สุรการครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมและทีมงานเรามาปักหมุดจุดอร่อยกันที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับมากันที่ร้านครัวน้องอุ้มนะครับร้านนี้เนี่ยนะครับเป็นร้านอาหาร local ครับอยู่ถัดจากอ่างเก็บน้ำทับสลาไม่ไกลมากนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยนะครับเขามีวัตถุดิบชูโรงเป็นหอยขมครับ ร้านนี้ครับเขาจะเอาหอยขมนะครับมารังสรรค์เป็นเมนูต่างๆอุ้ยเพียบเลยครับตอนนี้ น้ำลายไหลแล้วทุกคน ไปจุ๊บหอยกันครับ หิวครับวันนี้มาหิวอีกแล้ว หิวทุกวัน พี่น้อยสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
นนท์ครับพี่น้อยโอ้โหวันนี้มาเยือนครัวน้องอุ้ม
จ้า ค่ะ
พี่น้อยแต่ทำไมครัวน้องอุ้มอะครับ
เป็นชื่อของลูกสาวค่ะ
โอเค เปิดมานานแล้วใช่ไหม10 ปีอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ก็ ไม่ ร้านนี่ยังเปิดไม่นานยังเปิดประมาณแค่7 เดือนกว่าๆแต่ว่าก่อนหน้านี้เราขายส่งหอยอยู่แล้วแล้วก็มีขายออนไลน์
ครับ
แกงขายออนไลน์ด้วย
แสดงว่าธุรกิจแบบรุ่งเรืองก็เลยถึงขั้นว่าเปิดร้านได้เลย
จ้า
อะไรแบบนั้นพี่น้อยเราถ้ามาร้านเนี้ยเราอยากจะมากินหอยขมมีให้กินทั้งปีไหม
มีตลอดค่ะ
เรามากินเมนูอะไรบ้างจ๊ะ
ก็จะมีแกงคั่วหอยขมนะ แกงคั่วนี่ของเราจะเป็นแบบว่ามีทั้งเปลือก
ครับ
จะจุ๊บอะได้อารมณ์
โอเค
มันจะมีรสเผ็ดอะแบบร้อนๆเนี่ยจะทำให้ปากเจอเลยล่ะ
โอเคถึงขั้นปากเจอเลยนะคือห่
<laughs> ใช
อยขมกับหอยจุ๊บนี่คือเหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
ใช่
โอเค
เมนูที่สองก็หอยขมผัดใบโหระพาแล้วก็จะมีหอยชุบแป้งทอด
ครับ
ไม่มีที่อื่นจะมีที่นี่ที่เดียวค่ะ
แม่เจ้าไม่เคยได้ยินเลยครับท้องร้องเลยนะครับพี่น้อย งั้นขออนุญาตฝากท้องหน่อยนะครับมือนี้โอเคขอบคุณครับพี่น้อยครับ
<laughs> ได้ค่ะ ค่ะ
เยี่ยมครับ พี่น้อยครับน่ากินมากเลยอะครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเมนูที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้มันมีอะไรบ้าง
มีแกงคั่วหอยขมค่ะหอยขมผัดใบโหระพา
ครับ
แล้วก็หอยขมชุบแป้งทอด
หอยขมชุบแป้งทอด
จ้าแล้วก็กุ้งทอด
กุ้งทอดเราเริ่มกินกันเลยดีไหมครับพี่น้อย
จ้า
อ่ะขออนุญาตให้พี่สอนผมหน่อยดีกว่าแกงคั่วหอยขมเขากินกันยังไงฮะ
อ่ะเราก็ตักเลย
ก็จะเป็นออกแนวแบบแกงกะทิอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่แกงกะทิใส่ใบชะพลูใส่ชะอม
โอเค ครับ
จุ๊บได้ไหมจับตัวเลย
ครับ จับตัว
เนี่ย
นี่คือการจุ๊บหอยเหรอครับ
อ่าจุ๊บเลยค่ะจุ๊บ
จุ๊บไงครับ
อืมอือหือ
เฮ้ย ง่ายดายแท้
อ่า อ่าออกไหม <laughs> เข้าไปแล้ว
มันใช่เลยว่ะพี่น้อยผมว่าทีเด็ดของพี่น้อยเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ ความสดของหอยหนึ่งละ
ใช่
สองก็คือเครื่องแกง อร่อยจริง
อ่า
มีความสุขมากต่อเลยครับต่อเลยครับพี่น้อยครับ
หอยขมผัดใบโหระพาค่ะ
โอเคเรากินเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบผัดน้ำมันหอยอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ใช่เราจะใส่น้ำมันหอย
อุ้ย คำโตได้เลยนะเนี่ย อุ้ยมันทำไมให้หอยเยอะขนาดเนี้ยครับ
อ่าที่นี่ดงหอย
ที่นี่ดงหอย
<laughs>
อุ้ย
อืม
โอ้ยฟิน ได้ความรู้สึกเหมือนกับถ้าเป็น ร้านข้าวต้มในกรุงเทพก็จะเป็นเหมือนผัดหอยลายใช่ไหมครับแต่ที่นี่ไม่ใช่
ใช่
ที่นี่คือ ผัดแบบผัดหอยขม
หอยขมธรรมชาติ
ผมชอบรสชาติเนี้ยคือมันเป็นรสชาติที่อยู่แบบกลางๆครับเป็นแบบผัดแบบใส่กระเทียมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็
จ้ะ
พอหอยมันหนุบหนับใช่ไหมมันจะเป็นแบบ หวานเค็ม
อ่า
ผสมผสมกันอะไรแบบเนี้ยครับแล้วมันมีกลิ่นน้ำมันหอยตีขึ้นมามีแบบใบโหระพา
ใช่ หอมหอม
อะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามาถึงที่เขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับผมสำหรับหอยขมที่นี่ต่อไปนะครับเมนูนี้ครับพี่น้อย
ใช่ค่ะ หอยทอด
ไป
<laughs>
อันนี้จะเป็นออกแนวแบบแป้งนุ่ม จะไม่ได้เน้นแบบ กรอบมากเลยนะครับเน้นแป้งนุ่มแล้วก็พอกัดไปนุ่มๆปุ๊บเราไปเจอเนื้อหอยอยู่ข้างในกรึบ แล้วมันกินคู่กับซอสพริกโอ้โห
อ่า
เข้ากันมากเลยครับมาพี่น้อยต่อครับต่อ
กุ้งทอด
เมนูนี้คือกุ้งทอดนะเป็นกุ้งแบบกุ้งฝอยเงี้ยครับ
ใช่ กุ้งฝอยกุ้งฝอยในเขื่อนที่เราไปหาหอยนี่แหละเป็นกุ้งธรรมชาติ
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่ารสจัดจัด น้ำจิ้มแซ่บๆ
อยากให้ฟังเสียงว่ามันกรอบบวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเลยครับ4เมนูของเราวันนี้นะครับขออนุญาตจัดการก่อนนะครับทุกคนไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวช่วงหน้า <laughs> ผมจะพาไปดูครับว่าแหล่งวัตถุดิบหอยขมที่นี่เขาทำกันยังไงครับช่วงหน้าครับ
ช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมล่องเรือเดินทางไปตามหาแหล่งกำเนิดของหอยขมและงมกันสดๆกับมือครับ
เอ้ยได้อยู่
เป็นไง
อันนี้คือ the best
เป็นไง
อันนี้คือ the best
น้ำด่างอิชิตัน ดื่มได้ประโยชน์ทุกวัน
การไปหาหอยขมนะครับเราต้องลงเรือเพื่อเดินทางไปยังอีกจุดหนึ่งของอ่างเก็บน้ำทับสลาวครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นพี่ชายกลางเจ้าถิ่นครับบอกว่าจะพาเราไปชมธรรมชาติและความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าตะวันตกกันก่อน
การ แล้วก็อะไรอีก2 จังหวัด
เพราะจุดที่เราอยู่ตรงนี้ครับมีพื้นที่ติดกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งที่เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ
เอาตรงนี้จ้า
เดี๋ยวผมแต่งตัวแป๊บนึงนะพี่
ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่รอสัก ครึ่งชั่วโมงได้ไหมพี่ผมแต่งตัวแป๊บนึง
ได้ครับ
<laughs> รอเล่นพี่แป๊บเดียวแป๊บเดียว อ่ะเสร็จแล้วพี่
โอเคครับ
พร้อมครับ ไปครับ
วันนี้เดี๋ยวจะพามาหาหอยขม
ครับผมลึกไหมเนี่ยพี่
ก็ไม่ลึกแล้วครับท่วมหัว
อ๋อไม่น่าถาม อ่ะ ท่วมหัวโอเค พี่ชายกลางตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะครับ
ถัดไปตรงนู้นเขาเรียกว่าหนองกระดี่ครับเข้าไปข้างในนู้นหนองกระดี่แล้วก็มันจะเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
ครับ ห้วยขาแข้ง
ครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งคือหมู่บ้านบ้านบึง
ครับ
บริเวณนี้คือเป็นที่ ชาวบ้านมาหาหอยหาปลา
อ๋อ
กันเยอะมากแถวตรงนี้
โอ้โหคือพื้นที่มันก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนลุ่มน้ำอะไรเงี้ยพี่ลึกไหมอะครับ
ใช่ครับ ก็มันจะเป็นที่ลาดครับมันจะไม่ลึกเท่าไหร่ถ้าออกไปไกลๆก็จะลึกหน่อย
เรารู้ได้ไงอะครับตรงว่าตรงเนี้ยมันจะมีหอยขมอะพี่
เราก็มีอุปกรณ์มา
ครับ
เดินลาก แล้วประมาณสัก2-3 วายกขึ้นมาดูทีนึงว่ามันมีหอยติดไหมมีอะไรติดขึ้นมาไหม
หมายถึงว่าหอยมันจะอยู่ที่พื้นเลยอะครับ
ใช่ครับมันก็จะอยู่ที่พื้น
เราก็มีโอกาสเหยียบเงี้ยครับ
ก็มีโอกาสเหยียบบางทีก็จะมีหอยตายมั่งหอยเป็นมั่งมันก็จะรวมกันอยู่
อ่ะถ้าอย่างนั้นผมในฐานะ นักท่องเที่ยว
ครับผม
สอนผมหน่อยนะครับพี่
ครับ
วันนี้เราจะมาหาหอยขมกันครับ
อ่ะเดี๋ยวอนนท์เอานี้เลยเอาตะกร้ามาให้พี่เลยครับ
ได้ครับ ซ้อมก่อนครับ ฟึบปั๊บขึ้นนี่แล้วก็ลาก อ่ะ ได้อยู่
เดี๋ยวจะสอนวิธีนะครับ
ได้ครับ
สวัสดปลายสวิงไปเดี๋ยวสวัสดแรงนะครับโอเคแล้วก็ ทำเอาพาดบ่านี่ครับ
ครับพาดบ่า
แล้วก็กดสวิง
ครับ
แล้วก็เดิน เดินมาเลยครับ กดสวิงหน่อยๆนะครับ
ครับ เฮ้ยไม่ยากไม่ยาก
ใช่ครับ
เราลากไปไกลไหมครับพี่
ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปใกล้ไปไกล
โอเคเอาเราประมาณนี้
เราก็งั ดขึ้นมาครับ ว่าดูว่าจะมีหอยไหม
เอ้ยได้อยู่
โอ้น้องนนท์ได้เยอะเนี่ย
นี่ไง
ไม่เสียแรงที่สอนนะเนี่ย
นี่
ใส่ไปเลยเราก็เขย่าก่อน
ครับ
เขย่า เอาตัวเล็กออก
อ๋อมันเป็นการคัดกรองจุ่มน้ำเสร็จปุ๊บเราก็รอดวู้ อ่ะประมาณนี้
นั่นแหละแล้วเราก็มาคัดหอยนะครับ
ไซส์ประมาณนี้ ครับ
มันจะมีหอยเชอรี่ด้วยหอยเชอรี่เอาออกก่อนเนาะอันนี้คือไซส์ใหญ่นะนี่คือไซส์ใหญ่
อันนี้ใหญ่
ใช่
เอาไปทำอะไรจ๊ะ
อันนี้จะไปทำเป็นแกงเป็นหอยตัวเนาะหอยจุ๊บ
หอยจุ๊บ
ใช่
เอาไปแกงคั่วหอยขม
ใช่ครับผม
อันนี้เอาไว้ไปจุ๊บนะครับ
เอาไว้ไปจุ๊บ
โอเค ขออีกไซส์หนึ่งเอาไว้ไปทำยังไงอันไหนต่อ
อันนี้แกะต้มแล้วก็แกะเป็นตัวเนี่ยต้มแล้วแกะเป็นตัวได้หมดเลยครับ
โอเค
ได้หมดเลย
ครับ
ไปต้มแล้วก็จะมีคนรับจ้างแกะโลละ10 บาท เราก็ไปจ้างเขาแกะอีก
ก็เป็นอาชีพอีก
ครับก็เป็นอาชีพของแบบคนแก่ที่ว่าอยู่บ้านคือทำงานหนักไม่ได้
เยี่ยมเลย ครับโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้วัตถุดิบเป็นหอยขมมาเรียบร้อยแล้วนะครับมาจับถึงที่ไม่สดก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับต่อไปครับเชฟเบลรังสรรค์เมนูให้ผมด้วยนะครับ ไปเก็บหอยกันครับพี่
ได้เลยครับ
ไปเอาไปอีก
จับตูดเนี่ยแล้วก็เทตูดสวิงนะไม่ใช่ตูดคน
ครับด้วยตาตอนนี้ประมาณเท่าไหร่จ๊ะ
ก็ประมาณสักครึ่งโลได้แล้ว
ครึ่งโล
ช่วงหน้ามาดูกันว่าเชฟเบลจะรังสรรค์หอยขมวัตถุดิบพื้นบ้านของชาวอุทัยธานีให้ออกมาอร่อยโดนใจขนาดไหนติดตามกันต่อครับ
จะเอาหอยขมเนี่ยมาอบชีส
อุ้ย
นี่แทนหอยลายไปเลย
เป็นไง
อันนี้คือ the best
เป็นไง
อันนี้คือ the best ใหม่กะทิชาวเกาะสูตรกะทิผสมน้ำมะพร้าวนี่แหละอรรถรสความอร่อย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ครัวคลับอร่อยครัวของคนชอบกินนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่อัมพลฟู้ด Co-Cooking Space ครับพื้นที่สร้างสรรค์ของคนรักการทำอาหารและเชฟเบลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชฟเบลครับล่าสุด
อ่ะฮะ
ผมไปที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับไปที่อ่างเก็บน้ำทับเสลาฮะ
อ่า อ่าครับ
คือตรงนั้นเนี่ยนะครับคือชาวบ้านเนี่ยเขาเก็บหอยขมกันเป็นอาชีพเลยซึ่งหอยขมเนี่ยครับชื่อหอยขมก็จริงแต่ว่ารสชาติเนี่ยหวาน หอยจุ๊บอะหอยจุ๊บนึกออกไหม
หอยจุ๊บโอเคโอเคโอเค
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
แต่วันนี้เราจะไม่จุ๊บกัน
ใช่
เพราะว่าเบลคิดเมนูมาให้แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่มันเป็นเมนูบ้านนาอินเตอร์
หรอ
ใช่จะเอาหอยขมเนี่ยมาอบชีส
อุ้ย
นี่แทนหอยลายไปเลยลองดูว่ามันจะเป็นยังไง
create ได้
ไปดูวัตถุดิบกันดีกว่า อันดับแรกครับเราต้องใส่เนยลงไปก่อน
ครับ
เราจะทำให้เนยละลายประมาณนึงนะแล้วจากนั้นเนี่ยเราจะใส่หอมใหญ่ลงไปแล้วก็ผัดจนหัวหอมใส
ครับ ครับ โอ้ยผมตื่นเต้นไปด้วยทำไปด้วยได้ไหมฮะ
ได้ฮะ แล้วก็ไทม์นะครับเราไม่ใส่ไปทั้งกิ่งเนาะมันกินไม่ได้เรารูดเอาแค่ใบ
ครับ
เพิ่มความหอม
วันนี้เรามาทางแบบฝรั่งบ้างนะครับ
ฝรั่งใช่ฮะ พอมันเริ่มใส่เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมลงไปฮะเพราะว่าอาหารฝรั่งมันไม่เหมือนคนไทยเนาะที่จะต้องผัดให้กระเทียมหอมไม่จำเป็น
อือฮึ
เราแค่ต้องการ กลิ่นของกระเทียม
ครับ
ผัดไปเลยฮะ เริ่มใกล้ได้แบบนี้เราก็ใส่หอยลงไปได้เลยนะฮะ
อ่ะให้คุณดีกว่า
พอกลิ่นหอมกลิ่นกระเทียมเริ่มแอบซอบเริ่มเข้าไปอยู่ในตัวเนื้อหอยขม
ครับ
ดับคาวมันด้วยไวน์ขาว
กลิ่นมันเป็นยังไงครับตอนนี้
ตอนนี้กลิ่นหอมแล้วครับเริ่มเหมือนแบบ escargot ละจากนั้นเนี่ยเราจะใส่ cooking cream ลงไป แล้วก็ปรุงรสได้เลย
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วปรุงรสง่ายๆด้วยเกลือครับ
ครับ อันนี้เนี่ยนะครับเป็นเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตรา Good Life นะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับลองไปหาได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือ www.goodlifeforyou.com ครับ
แล้วก็พริกไทยครับ พอเดือดก็ปิดไฟได้เลยนะฮะ ส่วนน้ำตาลเนี่ยเราช่วยตัดรสเบาๆ เพราะว่าเวลามันเค็มแหลมๆครับน้ำตาลมันจะช่วยให้
มันหอมมากเลยอ่ะตอนนี้
รสชาติกลมขึ้น ใช่
กลิ่นมันเป็นมาแบบ
ฝรั่งไหม
แยะ
อย่า ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะใส่ครีมชีสลงไป
ครับลุยเลยนะฮะ
ยีให้มันเข้ากันเลยครับพี่นนท์แล้วก็พาร์เมซานชีสใส่ประมาณ 10-20 กรัม อันนี้จะไม่ใส่เยอะนะครับ แล้วก็มอสซาเรลล่าชีสนะครับอันนี้ทำให้ยืด
โหมันข้นแล้วอ่ะคุณ
ใช่เราใส่ชีสนะครับเราจะไม่ใส่เปิดไฟแล้วเดี๋ยวมันจะแตกมัน
หุย ความยืดมันมาแล้วคุณ
มอสซาเรลล่าชีสทำให้ยืดครับ
ครับ
นี่ ทำให้นัวด้วยครีมชีสกับพาร์เมซานชีสขอชิมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราใส่ชีสไป อร่อยละ จากนั้นเราใส่ถ้วยแล้วก็โรยชีสเข้าอบได้เลย
ทำไมเราถึงต้องเข้าไปอบอีกรอบด้วยอะครับ
เดี๋ยวชีสข้างบนมันจะ burn นะครับแล้วก็มี crust กรอบๆสีเหลืองทองบอกเลยว่าอร่อยมาก แล้วก็โรยมอสซาเรลล่าชีสลงไปแบบนี้
บ้าไปแล้ว สำหรับ cheese lover นะครับวันนี้ เราแจกสูตรเลยนะครับ
จากนั้นเอาเข้าอบนะครับเราใช้ไฟ200เป็นไฟบนอย่างเดียว
ครับ
เพื่อให้ชีสมัน burn
โอเครับทราบ
แล้วก็รอจนกว่าชีสมัน burn นะ
เราจะรู้ได้ไงว่ามันได้แล้วอะ
เดี๋ยวเปิดมาเราจะเห็นเลยสีมันจะได้ สีมันจะสวยเลยฮะ
ครับ
นี่แบบนี้เลย
เฮ้ย เอาเรื่อง เดือดปุด โอเค มันเดือดปุดๆจริงๆ
ใช่ก่อนเสิร์ฟก็โรยพาสเล่เพิ่มความสดชื่นซะหน่อยฮะ
ครับผม เฮ้ยชีสเขาแบบปะทุออกมา
ใช่เปาะแปะเปาะแปะและนี่คือเมนูหอยขมอบชีสครับผม
มันดูดีมากเลยอะ
เริ่มชิมเลยไหมฮะ
ไปครับ
ไปครับ ชิมเลยนะฮะ
ได้ครับ ครีมมี่มากๆ
แล้วหอยมันมีความหนึบหนึบ รู้แทนหอยลายได้เลยนะเนี่ย มีเนื้อให้เคี้ยวมากกว่าหอยลายด้วยซ้ำ
อ่ะใช่
ใช่ไหมฮะ
คุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของความอร่อยที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับสามารถติดตามความอร่อยกันได้ต่อนะครับทาง Facebook Fanpage คลับอร่อยนั่นเองนะครับเราพบกันนะครับทุกวันเสาร์ 10:30 น.นะครับทางช่อง PPTV HD ช่อง 36 นะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
เคล็ดลับคลับอร่อย by อำพลฟู้ด หลายคนเคยนำไวน์ขาวมาปรุงอาหารเพื่อช่วยลดกลิ่นคาวที่อยู่ในเนื้อสัตว์แบบที่เชฟเบลทำ
ไวน์ขาวจะใช้ในส่วนพวกของอาหารทะเล ลดกลิ่นคาวดับสาบต่างๆไวน์ขาวจะช่วยได้
แต่มักจะเจอกับปัญหาใส่ไปแล้วรสชาติออกมาเปรี้ยว ขมและยังเฝื่อนไม่อร่อยค่ะ วันนี้เชฟเบลเลยมีเทคนิคง่ายๆ ใส่ไวน์ขาวยังไงให้ปรุงออกมารสชาติอร่อยกำลังดีมาฝากกันค่ะ
อร่อยแล้วเราต้องดมนะถ้าสมมติว่ากลิ่นของไวน์ยังอยู่แปลว่าเมนูนี้จะเปรี้ยวแล้วก็จะขมและจะเฝื่อน
อ๋อเหรอครับ
เราต้องให้แอลกอฮอล์ในไวน์ระเหยออกให้เหลือแค่ความหอมของไวน์ขาว
โอเค ก็คือกินแล้วไม่เมา
ไม่เมาเพราะว่าแอลกอฮอล์ไปกับความร้อนเรียบร้อยแล้ว
กลับมาพบกันใหม่กับเคล็ดลับคลับอร่อยเทคนิคที่จะทำให้คุณเข้าครัวแล้วมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม